อันนี้นี่มันสิเป็น เพิ่นสิสาน แต่เก่าเป็นคุได้นี่นะ คุขี้ยางนี่นะ เห็นบ่ เป็นคุขี้ยางสานโดยไม้ เฮาสิเอาตักขี้เถ้านะมาเสิร์นี่ เสิร์นี่นี่ ตั้งไว้อยู่บ่อนทางข้าง ข้างเลอข้างหนึ่ง นี่ อันนี้คือป่อง เวลาเฮาถ่ายลง ป่อง แล้วก็ปิดหน้าลงไปพุ้นละ อันนี้มันสิเป็นเสาที่ว่าเขาเอ็ดโขมา เวลาเฮาสิย่างมาเฮานี่ เพิ่นสิแบ่งเป็นห้องได้เป็นสองห้อง ห้องนี้สิเป็นห้องโจ ห้องนี้สิเป็นห้องครูบา เป็นห้องพระ นี่ห้องเณร เอา สบายดีทุกคน มื้อนี้นี่ ช่องกวีท่องเที่ยว สิพาออกตนญาติโยมไปฮ่ำฮู้ไปฮู้จักเกี่ยวกับคำว่าถาน คำว่าวิด ของคนสมัยเก่า คนตะกี้เนาะ อันนี้สิเป็นห้องน้ำ ถ้าเป็นภาษาเฮาเดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าแต่เก่าเพิ่นเอิ้นว่าถาน หรือเอิ้นว่าวิด นี่เป็นวิด เป็นถาน เป็นบ่อนถ่ายอุจจาระปัสสาวะเซอของครูบาอาจารย์ในยุคก่อน ช่วงก่อน อันนี้ทางหลังนี่เพิ่นสิมุงเป็นไม้แป้น เพิ่นเอ็ดด้วยไม้ได้สมัยแต่เก่านี่ เพราะว่าสิเป็นแนวหันล็อกพี่เหลือมันเป็นบล็องเป็นเพิ่นก็ต้องใช้ไม้ ไม้แป้นอ้อมนี่ นี่ทางลุ่มเวลาเฮาถ่ายลงมานี่ก็สิเป็นแบบนี้แหละ เวลาเฮาปัสสาวะหรือว่าถ่ายอุจจาระแล้วนะ ครูบาอาจารย์แต่สมัยแต่เก่า อันนี้มันสิเป็นป่าฮกเบิด แถวเขตนี้มันสิบ่ได้เป็นบ้านเป็นเฮือน อันนี้หาก็มีเฮือนอยู่ แต่ว่าสมัยแต่เก่านี่ฮกเด้ แถวนี้ก็เป็นป่าเป็นหยังเป็นตึบหมด แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ มันสิเป็นบ้านเฮือนหมดแล้ว มันก็เป็น แต่ว่าสิพามาเบิ่งย้อนยุคเก่า เบิ่งฮ่องฮอยเก่า วิธีเก่าเพิ่น อันนี้สิเป็นกอง อันนั้นก็ว่าแม่นกองขี้โพนนั่นแหละ เวลาถ่ายลงแล้ว ถ่ายลงแล้วก็เพิ่นสิมีเอาขี้เถ้าได้ สมัยแต่เก่าเอาขี้เถ้าเทาะลงนำหลัง โหยลงนำหลัง ย้านหมูย้านหมาพี่เหลือกิน ย้านมีกลิ่นมีเพิ่นนะ โอเค เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงอีก ว่ามันเป็นแนวเลอ อันนี้นี่หม่องท่อน้ำปัสสาวะ เวลาเฮา เว้าภาษาบ้านเฮาก็เยี่ยวหั่นละ เวลาเฮาเยี่ยวมาก็ไหลออกมาจากท่อนี่ นี่ เพราะว่าเวลาถ่ายนี่สิปิ้นหน้ามาพี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางใน ทางเนอ ว่ามันเป็นแนวเลอ นี่ อันนี้คืออยู่ด้านหน้าของวิดหรือของห้องน้ำ แต่เก่านี่มันสิเป็นอันนั้น เป็นโค เพิ่นเอ็ดโคนี่เห็นบ่ ไม้โคมันหักนี่แหละ อันนี้บ่ได้โปแปง บ่ได้ฮักษาไว้ นี่ไม้โค เพิ่นจะออกมาแต่วัดพุ้น แล้วก็มันสิเป็นหลักตาย เดี๋ยวนี้เพิ่นม้างออกเบิด ไม้ลำส่ำกะโตกะโตนี่แหละ เป็นอุ้มเป็นอุ้ม ไม้แต่เก่าเฮ็ดหลักตาย เดี๋ยวนี้เพิ่นม้างหลักตายออกละ เพิ่นเอ็ดเป็นกำแพงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ แต่ว่ามันก็เยอะเพพังไปตามกาลเวลา เพราะว่ามันกะดนเวลานะ นี่ ปกตินี่พุ้นแหละ สิเป็นโคย่าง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 มานี่ นี่ เสาโคนี่ มันมีไม้แป้นดอก ปีกายปีซืนนี่ก็ยังดีอยู่ แต่ว่ามาปีนี้ก็อาจจะเป็นฟ้าฝนชลทาไปเลยเนี่ย มันก็เพพังหักลง เดี๋ยวสิพาเฮาไปเบิ่งด้านเนอ ภาษาผู้ไทยเอิ้นว่าด้านเนอ ทางเนอ ทางเนอแปลว่าทางใน นี่ อันนี้นะ เฮาเอาขี้เถ้าเซอ ขี้เถ้าเซอ แล้วก็เวลาเฮาถ่ายแล้ว เฮาก็ฮุบขี้เถ้านะ ฮุบลงนี่ ฮุบลงถมปัสสาวะ ถมอุจจาระนั่นแหละ นี่ อันนี้เป็นห้องโจ ป้องก็เห็น แต่จะหมดมาถ่ายนำเดียว พร้อมเดียว แต่เป็นล็อกเป็นไม้หมด นี่สิเป็นห้องพระ อันนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่ห้องพระ ก็ถือว่ายังดีกว่า ยังดีกว่าห้องโจ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง นี่ โอ้ งอหัก เด้ อันนี้นี่ไม้ เว้าภาษาบ้าน เว้าภาษาบ้านๆ ซะเนาะ มันจึงเฮาเจิงเดียวง่ายสบาย อันนี้นะบ่อนเอ็ดไม้แกงขี้เซอร์นี่นะ เห็นบ่ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตีนเป็นเบอร์ข้างในได้ นี่เห็นบ่ นี่เป็น เพิ่นเอาไม้แป้นมาแล้วก็เฮ็ดเป็นนั่นเซอร์ นี่ไม้แกงขี้ โอ้ สมัยยังน้อยพวกเราเป็นขี้กานี่ เอาไม้แกงขี้แล้วไปเผา แม่นเป็นอันนั้น เป็นอันเพิ่นเอิ้นมือเพาะมือพี่เหลือนะ เพิ่นมักเว้าดอก นี่ อันนี้ในประตู ประตูอัดก็เฮ็ดโดยไม้แป้นไม้เดียวนี่ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ได้ ไขเฮาไขออกแบบนี้ อัดแบบนี้แล้วก็มีล็อกอัดนะนี่ นี่เห็นบ่ สิอัดแบบนี้ เวลาไขก็ปึ๊บ นี่ แต่มันก็เพพังหลายแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ อันนี้เห็นบ่ ป่องเยี่ยว เวลาเฮามาเฮาก็นั่งแบบนี้ได้ ขึ้นมาเวลาเฮาสิถ่ายสิเพิ่นนะ ไขประตูก็มันมีแจ้ง มาแล้วก็นั่ง ตีนเบื้องนึงอยู่ฝั่งนี้ ตีนเบื้องนึงอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ปิ้นไปพุ้นแหละ เห็นบ่ นี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เป็นเจาะ เวลาปัสสาวะเฮาออกเด้ เวลาเฮาปัสสาวะเฮาก็ไปพุ้น เพิ่นบ่ได้ตกนำเดียวได้ อันนี้คืออุจจาระ ป่องอุจจาระ เห็นบ่ ในสมัยศรีโคตรบูรณ์ พระเจ้าศรีโคตรบองฮะ ที่ว่ามันมีเรื่องเล่า ที่ว่าหลองฮูเก้า ที่ว่าเพิ่นเฮาไปถ่ายไปเลยละ ลุธนูลุนาไปเลย เสมฮูขี้ เพิ่นเว้าหั้นนะ อันนี้เว้าตามเพิ่นเด้อ เดี๋ยวเว้าภาษาหยาบคายไปเลย อันนี้เว้าภาษาบ้านๆ เฮาเจอนำเดียว นี่ อันนี้คือเป็นฐานหรือวิด เพิ่นเอิ้นฐานเอิ้นวิด โอ้ สมัยแต่เก่านี่ ตอนเป็นเจ้าน้อย ก็เคยได้ เพิ่นว่าโหถืออันนี้นี่โหตำ เวลาย่างออกไปโหตำปุ๊บนี่เป็นขี้กะ ก็เป็นอีหลีได้แต่เก่านะ ผู้เว้านี่ก็เคยเป็น แบบว่าเป็นเจ้าน้อยขี้ดื้อ แม้แต่ลักเฮามาฮ้องเพิ่นนี่นะ เฮาฮ้องครูบาอาจารย์นี่นะ ก็ยังเป็นขี้กะเสโหโลด เพราะมันมีห้องเด้ พุ้นนะ พระนั้นห้องโจ พระนี้ห้องยาคู ห้องพระ เฮาฮ้องผิดถึงยังเป็นขี้กะได้แต่เก่า นี่เป็นฐานเป็นวิด นี่ไม้ เพิ่นสิเฮ็ดไม้หมด นี่เขาเอิ้นแม่นหยังเกาะ นี่ บล็อกบ่ เพิ่นเอิ้นเพิ่นร่องบ่ นี่เพิ่นก็ใช้ไม้ ไม้หมด แต่ละหัวเสา หัวเสา นี่ มุงโดยแป้น แต่ละบ้าน แต่ละบ้านนี่สิมีฐานมีวิด สมัยแต่เก่านะ นี่ยังจ่งไว้เห็นอยู่ นี่ เห็นบ่ มุงแป้นมุงไปเลย ลวดลายไปเลยกะมีหลายไปเลยแล้ว แต่ว่ารูปทรงว่าเรื่องการประดิษฐ์คิดแต่งของคนในยุคนั้น นี่เพิ่นเฮ็ดไม้เป็นไม้แป้น แผ่นเดียวฝา มาอัดแบบนี้ นี่ ปิดลงพุ้น ปิดหน้าไปฝาพุ้นละ แม่นปิดหน้าใส่ห้องน้ำได้ แบบแม่นปิดหน้าออกทางประตูซะดอก เอาสิพาลงเบิ่งอยู่ลุ่มอีกบัดหนึ่ง นี่ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ฝานี้ ฝาทางด้านเหนือได้นี่ นี่ทาง อันนี้สิเป็นทางด้านเหนือ ไปเบิ่งมุมโล่งๆ นี่เห็นบ่ อันท่อเยี่ยวหั้นนะ นี่มันสิไหลออกมานี่ ตกพี้ได้ อุจจาระกะอยู่ทางนั้น แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็บ่มีเพิ่นแล้วเดี๋ยวนี้มันก็เป็นดินธรรมดาแล้วหลายหลายปีแล้วโอ้ย20 30 ปีแล้วบ่จักเพิ่นยาใส่นี่นะแต่ว่ายังจงไว้อยู่ นี่ตอนหน้าตอนไหนนี่ก็ย้านอยู่ ย้านมันมีเฮอเบิ่งอะไรอันนี้ถ่ายเฮอเบิ่งจนในลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นโอ้ยพี่เลอคือวิทย์พี่เลอคือฐาน พี่เลอคือโฮโซมสินาอันนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นมักว่าวิทย์อันนี้นะเด้อ วิทย์หรือว่าฐานตัวทอสระอาน ทอฐานนี่แหละคือฐานคือวิทย์ คู่มือนี้เพิ่นเป็นว่าห้องน้ำเป็นวิทย์ห้องน้ำ เก่านี่เป็นฐาน ถ่ายได้เฉพาะอัญญาคู่โจน้อย เอาตอนโยมก็มี เพื่อบิกาถ่ายได้แต่ก็โอ้หรือว่าเรื่องความเคารพ หาวัดหาว่าเพิ่นก็ถอดเกิบแต่ทางประตูเฮาพี่แหละ เป็นกระเพาะกำแพงเพิ่นละกันเดี๋ยวนี้เนี่ยได้เห็นบ่ สิเป็นกำแพงเฮ็ดก่อด้วยดินตะเก้าเดี๋ยวโอ้ย อ้อมจุดแถวนี้ อ้อมจุดทางสี่ด้านเป็นไม้หมดไม้ก็ ล่ำเป็นอุ้มเป็นอุ้ม ตกมายุคใหม่แล้วก็ เพิ่นบุกเบิกตอนนั้นอาญาเองครับเป็นโจน้อยเนี่ยไปเห็นเนี่ย ก็มาบีท่านเพิ่น ง้างอำเบิด บีเห็นห้อยๆเดี๋ยวนี้จักไปสิเริ่มหมดใหม่บักหลายจักว่าจูดไฟ ดังไฟยามหนาวอย่างเนาะไว้สิถ่ายเฮอออกตนญาติโยมได้เห็นได้เบิ่ง พี่น้อง ญาติโยมญาติธรรม ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นก็อาจจะเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็ขอขอบมกขอบเจอเด้อ FC ทางพุ่น เนาะเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาโอ้ FC ทางอเมริกาเด้อเพิ่นว่า ก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่เฮามาเบิ่งเฮามาส้มติดตามช่องน้อยๆเอิ้นว่าเป็นช่องน้อยในมื้อนี้ขอเฮอเป็นช่องใหญ่ๆต่อไปในมื้อหน้า ก็สิได้โอ้ลมปลาใส เอาแนวเก่าวิธีเก่ามาลงเฮอเบิ่ง บางคนก็ยังขึ้นฮอดขึ้นถึงโอ้ย เป็นเอาเลยสมัยตะเก่า ยังคือเก่าคือเดิมอยู่บ่ เพียงที่ญาติโยมพี่น้อง ไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้าคิดเห็นคิดฮอด ก็เบิ่งคลิปนี้ได้เด้อ
น้ำมันเป็นบ่ฮ้อนมัน
นี่ตอนนี้นี่ กำลังปรึกษาหารือเดี๋ยวสิเฮ็ดห้องน้ำใหม่ได้บ่นี่เฮ็ดห้องน้ำตอนรับญาติโยมหั้นแหละ ผู้มาบุญมาทาน
ยังพอได้กิน
ได้มาเฮาห้องน้ำมันเวลาคับขัน
นั่นแหละ จะมาเบิ่งให้
สิเฮ็ดอยู่พี่ละคือมองฐานพี่ละนี่สิเฮ็ดคือฐานนี่สิเฮ็ดห้องน้ำสิเฮ็ดเป็นดินบัดนี้สิเฮ็ดประมาณนี้
อันนั้นก็ ใส่บัตรมันต่ำนะพยายามบุญกับเขามาให้เครื่องหันก็ได้
นี่สิเฮ็ดประมาณนี้ออกตนญาติโยมเลย
พยายามจะไปเก็บอย่างนั้น
มาบุญมาทาน บีกาเฮาทางในเนาะเพอทางในนี่เพิ่นสิ ว่าเรื่องความเคารพแล้วเพิ่นบีกาเฮาสลับบัดเนาะบัดนาบีกาเฮาห้องน้ำนำ
แรกแล้วเอา
ทางในในวัด
ไฟ
คืออาตมาเว้าหั่นแหละแต่เก่าก็แม้แต่ครูบาอาจารย์ยังมีท่าอยู่วัดได้เพิ่นยังเฮ็ดห้องน้ำอยู่เนาะ
มาหมุนแน่มิ
นี่
ขา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
บัตรตะวัน
มีห้องน้ำอยู่ทางในนั่นก็ทางแจพี่แหละ
บัตรตะวัน
แจ
กับบ่เบ
แต่ว่าเอาตัวญาติโยมผู้ มาและมีกาเฮาและเฮาสิเฮ็ดไปทางพีบัดนี้เฮ็ดอยู่ทางนอก เพื่อว่าได้ต้อนรับ ญาติโยมและครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถใช้ได้ตัวนี้นะใช้ได้หมดเด้อ ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยม นี่เฮาสิเฮ็ดห้องน้ำเติมอีก5ห้อง ญาติโยมผู้เลยสิเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยากโฮมโมโฮมทานก็เจริญพรได้เด้อ นี่ เอา ขอมกขอบเจอหลายๆที่เบิ่ง ก็สิอัปเดต ห้องน้ำเพื่อเบิ่งไปแต่ละระยะระยะถ้าเอ็ดแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังลงมือ มาสีเฮมันท่านบุญเดิน4เดิน5บุญเยอบุญสลองประตูคง บุญสลองประตูโค้งบ้านเวงไซเมืองสะพอนเครื่องสวรรณเขต นี่ตอนนี้ พอดีบังเอิญมาเห็นอัน นี้เราก็เอิ้นว่ากำแพง อันนั้นลักตายเห็นว่าลักตายเป็นไม้เยอะได้นี่ลำน้อยนี่นะลำเยอะกว่านี้ก็มีแต่ว่าส้นหลายนี่ก็ บ่ต่ำก็บ่ต่ำนี่แหละ ความยาวมันก็ประมาณอยู่เมตร60เมตร70ผู้ใดนี่ ความยาวความสูงนี่ลักตายเพิ่นเอ็ดลักตายแต่เก่านี่กำแพงวัด อันนี้น่าจะเป็นไม้แดงนี่ เด็กเสานะก็ เด็กหลายเสาอยู่เพิ่นดูดมาทางพี่ นี่ยังเห็นห้องห้อยอยู่ เห็นบ่เนี่ยอันนี้ก็แม่นลักเยอะๆทั้งหมดได้มาแต่เก่า นี่ละหลักตายหลักตายเดี๋ยวเพิ่นได้ ลูกหลานเกิดมายารุ่นได้ยินแต่ซื้อพี่เลิกคือหลักตายเพิ่นว่า นี่เห็นบ่ หลักตายหรือว่า กำแพงวัดอะไรเพิ่นเอาไม้เอ็ดตะกี้สมัยปู่ย่าตานายสมัย โบราณเพิ่น เฮ็ดออมวัด เป็นหลักตายได้ไม้แก่น นี่น่าจะเป็นไม้แดง ยังเหลือแต่แกน เพราะนั้นยังเหลือแต่แกนเด้ยังเยอะตรง ก็ยังเหลือหลายลำอยู่แล้วสิ รถเข้ามาดุดดุดดุดแล้วสิกิ่งขึ้นเบิ่ง นี่ตัวนั้นก็ยัง เดลำนี้ก็แม่นนี่ลำ นี่หลายยังหลายลำอยู่ ตัวนี้มีแม่นตัวนี้ ไม้ไหม้ นี่ตัวหลักตายเก่า เคยอยู่เป็นชั่วน้อยเคยขึ้นไป ยางไปยางมันเป็นโกนนี่ เดลำนี้ นี่ลำนั้นก็แม่น นี่ลำตัวนั้นนี่ มันเยอะดอกเยอะพี่เหลือหมดละ ตอนนี้กำลังสีอนามัยกำลัง บุกเบิก เฮ็ด เกมบอลสีสร้างห้องน้ำ สีดูดสีอนามัย บาอาจารย์ออกตนญาติโยม อาจารย์ศิลวัฒน์ผู้กระต่าย เป็นเล่มกลางเล่มซิกมัน มีแต่บักโกกเยอะได้ ในทางนี้ก็รถ ของเพื่อนไม่ออกต่อยเพิ่น ก็ได้มา ดุดเธอ ที่ได้อนามัย ตัวน้อย น้อย จบปัญญา จบปัญญา จบอาจารย์ว่าน้ำไม่ออกเลยไหมสบายดีเจริญพรไม่ออกดูฮะไม่ออกเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ไปเลิกเพิ่น
เออ เธอพรไม่ออกแล้วไหม เอาเธอพรไม่ออกด้วยฮะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อไม่ออกล่ะ นี่จุจันเด้ว่าเป็นบ่จุจันนะ จันก็ว่าบ่เป็นเฮ็ดบาดนี้บ่ได้สั่นเข้าไม่ออกบ่ได้สั่นเข้ารถ นี่ตอนนี้ก็กำลัง อนามัย รถนามัน ผ่านเก่า อนามัย เกมเชอบุญเยอะแน่
หน้าดินไม่จะพ่นคัก
แม่นมองฟังอีโลฮะฟังอีนั่นนะโน่นนี่นะ มันกำลังอนามัย เอาญาติโยมผู้เลยเบิ่งแล้วเยอะ โฮมโมโฮมทานโฮมสร้างก็ได้เด้อ เริ่มพร ตอนนี้นี่อยู่บ้านเว้งอันนี้นี่บ้านเว้งเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต บ้านเว้ง ลูกหลาน ผู้อยู่ ไกลอยู่ไก่อยู่เคออยู่ไก่ก็มาเห็น คลิปนี้แล้วก็ เยอะมี เยอะโฮมกินโฮมท่าน เจริญพร เว้าภาษาผู้ไทยและเว้าภาษาบ้านเฮาผู้ไทยเมืองอัศพร ผู้ไทยบ้านเวง กับมีคือเดียวได้ผู้ไทยแถวนี้ก็ บ้านเวงสิเว้าอีกแบบนึงจอมหาดนายย้อนนาขามเว้าอีกอย่างนึง ผู้ไทยคือเดียวอยู่สำเนียงนะสำเนียงเนาะมีอยู่คือเดียว อันนี้นี่เป็นฐานเป็นวิทย์ เห็นบ่เดี๋ยวฉีด เพิ่นดุดแล้วแล้วสิย่างไปเบิ่งอีกเทื่อนึงมันก็แปลน เพิ่นเฮ็ดด้วย มุงแปลนนะนี่ นี่เป็นมุงแปลน แอมโดยแปลน นี่คือบริเวณอ้อมๆนี่นะสิเฮอเบิ่งอันนั้นก็เป็น สุขศาลาตะเก้าก็โอ้ยหกเป็นปะเป็นอันนั้นตะเก้านะช่วงก่อนสิเฮ็ดนั่นสุขศาลาเนี่ยมันเป็นตลาดนัดโอ้ยบ้านบึงบ้านนาย้อนหน้าขามบ้านเว้งหน้าเล่าก็เดี๋ยวมาขายอาหารการกินฮะตลาดวันพฤหัสโอ้ยโมนคือพี่เรือนี้ อาหารตลาด ตลาดอาหารแบบ อาหารบ้านนอกบ้านนาและเป็นสัตว์สาวาสิ่งพี่เรือนี้ละ อันนี้คือด้านนี้นะ นี่ก็เป็นแทงน้ำ แทงน้ำกับโยมแม่ขันจรเพิ่นถวาย ก็ยังมีพ่อ อันนี้มันเป็นแทงน้ำ 500 ลิตรบอกตัวนี้ หรือพันนี่แหละ ก็เวลาใช้เวียกใช้งานก็หมดไว ผู้เลยจะเป็นเจ้าภาพถวายก็ได้เด้อ แทงน้ำได้แทงเดียวอยู่วัด อันนี้ขอบเขตบริเวณวัด เห็นบ่ นี่ห้องน้ำ ครูบาอาจารย์ ญาติโยมกับบิกล้าใช้ก็เลยว่ามาเฮ็ดทางพี้บัด เอาตัวญาติโยมกับครูบาอาจารย์นั่นแหละ มันมีโทมีท่าน มันมีเถิงเดียว คนหลายก็ใช้น้ำเดียวได้เด้อ อันนี้ก็ทางญาติโยมก็มาซอยเดียว ครูบาอาจารย์พระอาจารย์สมพร เป็นเจ้าอธิการวัด อาตมาภาพ พระลูกพระหลานก็เป็นเพียงแต่ผู้มาซอยเวะเพิ่นซื่อๆ เป็นพระลูกวัด มาจำพรรษานำเพิ่นก็ได้ 3 ปีละ เป็นบ้านเกิดเมืองนอน อาตมาผู้ข้าเองมาตั้งวัดโขงมา อยู่บ้านนอกบ้านนา เรียนจบแล้วไปได้เฮ็ดได้เฮ็ดงานก็เลยว่า มาอยู่บ้านนอกเกาะนาพี้ละ ซอยครูบาอาจารย์ เสียสละลงมา มีแต่แต่งตั้ง มีแต่เผลอลงมาโดยจิตโดยใจโดยศรัทธา ลงมาซอยครูบาอาจารย์ เพิ่นอยู่เขตนอก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเลย เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ซอยเพิ่น เอา ก็ขอจบคลิปไว้ ณ ที่นี้ ตอนนี้เฮาก็อยู่ในด้านของฐานหรือว่าวิดเนาะ ขอขอบเจอเด้อที่เฮามาเบิ่งฮับชมแต่ต้นจนจบ ขออวยชัยเฮอพรออกตนญาติโยม และก็ทุกท่านทุกคนที่เฮามาเบิ่ง เพื่ออยู่ดีมีแฮง สุขกายเจริญใจ เจริญในศีลธรรม ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อ